ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับได้เวลาของตองครับกวินลุ้นเฝ้าเสาเปิดซิงให้กับซัปโปโรบอลถ้วยวันพุธนี้ครับตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในศึกเจลีก หรือเมจิยาสึดะเจวันลีก สองพันยี่สิบ ลีกบอลอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียครับหลังจากมือหนึ่งของทีมยังตกเป็นของทาคาโนริซูเกโนะมือกาวจอมเก๋าชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบหก ปีครับที่ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องครับ โดยผลงานของผู้รักษาประตูมือหนึ่งของซัปโปโรอย่างทาคาโนริซูเกโนะ ลงเฝ้าเสาในศึกเจลีก สองพันยี่สิบ ไปแล้ว เจ็ด นัด รวม หกร้อยสามสิบ นาทีนะครับเก็บคลีนชีทไป สอง แมตช์เสีย แปด ประตูซึ่งข้อมูลของเว็บไซต์หลักของเจลีกได้บันทึกสถิติการเซฟของนายด่านชาวไซตามะนะครับโดยตลอดการลงเฝ้าเสา เจ็ด นัดเซฟไปถึง ยี่สิบสี่ ครั้งเลยทีเดียวครับทั้งนี้ช่วงต้นเดือนสิงหาคมครับทีมแกร่งแห่งจังหวัดฮอกไกโด มีโปรแกรมลงเตะที่ถี่ยิบเลยครับ วันพุธที่ ห้า สิงหาคม หกสาม ลูวานคัพ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง จะเปิดบ้านพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาครับวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม หกสาม เจลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เก้า บุกไปเยือนชิมิสึเอสพาวทีมของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาวันพุธที่ สิบสอง สิงหาคม หกสาม ลูวานคัพ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ครับเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี วันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม หกสาม เจลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบ เปิดบ้านพบกับคาวาซากิฟอนทาเล่จากโปรแกรมที่ออกมาครับทำให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรจะมีคิวลงเตะ สี่ แมตช์ในรอบ สิบ วัน โดยแบ่งเกมลีก สอง นัด และบอลถ้วยอีก สอง นัดนะครับโดยมีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวครับที่มือกาวทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปี จะได้ลงเฝ้าเสาในเกมลูวานคัพโดยโค้ชมิชามิไฮโลเปโตรวิชกุนซือใหญ่ของทีมนะครับได้ออกมาสัมภาษณ์แล้วว่าต้องการจะ rotation นักเตะในเกมฟุตบอลถ้วยเช่นกันครับหลังจากที่เกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มซัปโปโรออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามเก็บ สาม แต้มนำจ่าฝูงในกลุ่ม สี่ อยู่ในเวลานี้นะครับสำหรับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับจะเปิดบ้านซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในศึกลูวานคัพ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ นัดที่ สอง ในวันพุธที่ ห้า สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ